ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปฏิหารย์บุญนาคราชประธานทรัพย์ค่ะ ตอนนี้นี่คือ
ครับ
ซีกเนี้ยค่ะ จะแบบ
ฝั่งซ้าย
ใช่
ซ้ายมีปัญหาทั้งครึ่งตัวเลย
มันชาหรือเปล่า
มันเหมือนกับกระตุ้นกระตุ้นอ่ะใช่ใช่ใช่
ไฟช็อต
อ๋อ ครับผม
ค่ะ คือไม่แน่ใจว่าระหว่างเป็นการสื่อสาร
อ๋อ
เอ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ กับสิ่งที่มองไม่เห็นหรือเปล่า
ใช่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 ก็เลยเนี่ยค่ะเลยอยากมาเรียนนะเป็นเป็นสาเหตุจูงใจอีกสาเหตุหนึ่งที่อยากจะมาเรียนด้วยค่ะ
อ่าใช่ไหมฮะ ครับผม อืมครับ แล้วก็สุขภาพเรื่องร่างกายปวดลงปวดหลังมีอะไรไหมครับ
เออก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะที่ที่โรคเป็นฮิตฮิตกันนะ
ครับผม อ่าอ่า
ออฟฟิศซินโดรม
ออฟฟิศซินโดรมเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
กระดูกข้อต่อเป็นอยู่มันทรุดอะไร
กระดูกข้อต่อทรุด
ใช่ไหม
นี่เป็นหลุมเป็นหลุม
อืม อืม จะได้ไหม
โอ้ยสี่เอวสี่เอว
L ยี่สิบเจ็ด
ครับ ก็แสดงว่าคือจากปกตินี่คือน่าจะแปลกจากคนอื่นคือน่าจะทรุดอ่ะ
นี่ดีอยู่
มันเป็นป้องๆใช่ไหมป้าใช่ไหมหมอใช่ไหม
อันไหน
จะมีปัญหา อ่านะครับ
นี่ไงตั้งแต่ตรงนี้ไปเลย
ใช่ไหม อ๋อ
ยังมันออกแล้ว
ช่วงเอวเนาะ
อ่ะ
ช่วงเอวบุ๋ม ยึด อ่าลองดูส่วนต่าง
เอวสี่เอวห้า อ้าว
กระดูกข้อต่อทรุดช่องเอว
ๆ อ่า ถูกต้องครับ
ใช่ช่วงช่วงเอวนะคะ
เป็นหลุมเลย
กระดูก ถูกต้องนะ
เมื่อเช้าจมกว่านี้
อ่า เดี๋ยวถ่ายรูป
ขึ้นแล้วเมื่อเช้ามันจะลึก เออลึกกว่านี้
หรือทุกคนได้หมดที่อาจารย์บอก
เมื่อเช้าลึกกว่านี้มากนะเนี่ย
อืมอืม
อะนะให้เชื่อมโยงแล้วแล้วตัวอื่นมีไหมมีมีปัญหาสุขภาพอย่างอื่นอีกไหม
อ่ะอ๋อไม่แน่ใจ มีมีตรงนี้ค่ะเป็นออฟฟิศซินโดรมค่ะ
เป็นออฟฟิศซินโดรมมันจะแข็งใช่ไหมเมื่อเช้าตึงใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นิดหน่อย
จะดูตอนนี้ ก็จะหายแล้วนี่
แต่แต่รู้สึก
อย่างนี้สิปึ๊บเบาลงไหมอยู่ข้างนอกก็ยึดองค์จิตทิพย์จักรวาลยึดพระเจ้าอาจารย์ภาวนาตรงนี้แทนตัวอื่นหยุดตัวอื่นหมดเลยแล้วแล้วกระแสธรรมมันจะลงเองอย่าไปคิดถึงเขาก็จะได้บุญจากเราอย่างนี้เขาก็เป็นแสงสว่างที่น้อยเขาก็ให้เขาก็รักเราอยู่แล้วก็กระแสก็เข้าเขาเขาก็จะได้เหรียญเขาคืนเขาเข้าใจนะจริงๆก็อย่าไปยึดมากเราอย่างนี้ทำจิตเราศักดิ์สิทธิ์เราไปตัวคนเดียวเลยคนเดียวนะแล้วก็แผ่ให้เลยแต่อย่าไม่เกาะอย่ามาเกาะกับเราทำให้เราหนักหลังกระดูกเคลื่อนอะไรเงี้ยนะเข้าใจนะเราต้องมีวิชาต้องรู้หลักอย่าไปตื่นเต้นมากอะ
เราเราจะทำยังไงคะ ค่ะ
ให้หลุดออกไหม ให้หลุดออกไหมโอเคนะเพราะไม่งั้นเราแย่นะก็มาบำเพ็ญแบบ มาอนุโมทนาบุญแล้วกันมาแต่ละรอบแต่ละรอบแล้วก็ต้องดูแล้วที่ที่พักเหมือนกัน เป็นไงคะอาการออฟฟิศซินโดรม ดีขึ้นแล้วนะคะค่ะ
รู้สึกดีขึ้นแล้วก็ ก็รู้สึกว่าเบาลงเบาลง ด้านหลังโอเคค่ะ
โล่ง
โล่งโล่งโล่งค่ะยังไงก็ขอเชิญชวนนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่อยากมีความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเองในเรื่องของพลังจิตนะคะ
ครับ ครับ อืม
ก็เชิญมาเรียนกับ
อืม
ท่านดอกเตอร์นะคะอาจารย์วรรณวิไลกันเพชรนะคะก็
เพชรอา ครับผม
เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันเยอะๆนะคะว่าจะได้ความรู้แล้วก็ได้เอาไปปฏิบัติแล้วก็ใช้กับตัวเองได้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ
ครับผม